เอาสับละเอียดสี่ตัว
ใส่รวมกันได้ครับ
อ่าใส่รวมเลย
ซื้อโครงไก่ไปเลี้ยงหมาจ้ะ พ่อค้าคล่องคล่อง คนหลายจ้ะมื้อนี้ ตลาดนัดเคหะ
เอาสี่ก้อนนะห้าถุง อะไรนะ
เหมาข้าวไปเลี้ยงหมาคือเก่าล่ะจ้ะ มึงร้านกับข้าว ข้าวหลายมากๆ ขอถ่ายหน่อยนะคะมึงแนวกินหลายๆจ้ะ ตลาดนัดเคหะ ลูกค้าเพียบ ร้านนี้แนวกินแซ่บๆ พ่อไปต่อร้านขนมจีนนู่น เอาเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้ ร้านขนมเส้น
ดีเรื่องมาเลยผม ขนมจีนก็มีนะ
เอาน้ำยาป่าสองชุด
ครับผม
แกงเขียวหวานก็น่ากินนะพ่อ
เขียวหวานก็มีนะชุดสามสิบ น้ำยาชุดยี่สิบ
เอาไป
อ่าสี่สิบบาทครับผม ขอบคุณครับ
พ่ออยากกินอันนี้
มาเลยครับผม
อยากกินอันนี้
กะทิก็มีนะ
เอาน้ำยากะทิจ้ะ
อ่ายี่สิบบาท ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้มาเอาคอยมาครับ
ได้หยังมาเนี่ยพ่อบ้าน
อันนี้ ไก่สับสี่ตัว เอา ห้าถุง
อืม
เอาเขาคลุกเขากัน
คลุกไปเลย ให้พ่อบ้านเป็นผู้เอาให้จ้า พ่อบ้านกับข้อง
เขาให้มันบีบีกันเดี๋ยวมันเวลาผสมกันมันจะผสมง่าย
เฮ็ดไปเฮ็ดไปเบิ่งเนี่ยมาถาแล้วเห็นว่านี่ มาถาแล้วจ้ากระดิกหางดิกดิกดิกแล้ว ว่าไง ฮะ รอข้าวเหรอรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะ รอแล้วรอแล้วตัวหนึ่งก็นอนอยู่ เสียงธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ เสียงรถแล่นจ้า อุ้ยกระดิกหางใส่ถ่ากินเนาะ โตกระได แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมื้อนี้เอามาหลายมื้อนี้เอามาหลายอยู่ใจเย็นมาอีกแล้วเห็นบ่นั่น ใจเย็นนะรอรอรอโอ้ยรอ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  รอก่อนนะรอก่อนนะใจเย็นใจเย็นรอก่อนเออเก่ง นั่งทาไหม ก็ดีแท้บักลาไหม อุ้ยนั่งทาวะ บอกลุงแล้วหน่อยบอกดิ อิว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  หิวแล้วหิวแล้ว แล้วหน่อยอิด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 
มาเห็ดทางไว้พี่มาเห็ด
อันใด
คือประมาณนี้
อ๋อ หมาก็รอกินข้าว ไปเสร็จแล้ว โอ้ยย่างตามต่อยๆพี่น้อง ก็จะหิวค่ะคนเดียวย่างดิกดิกดุกดิกดุกดิกน่ารัก อ้าวบอกแดงน้อยก็ยังอยู่ตัวนี่ โอ้แดงน้อยก็ยังอยู่คือเก่า มาเร็วกินข้าวกันเร็วกินข้าวกันเร็ว หมาอยู่นี่บ่กัดเด้จ้ะ มาให้ดูเนาะมันก็ลุงลึงกับเฮาแล้ววันเถาะ อืม บักแดงน้อย อู้เก่ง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 
แต่แล้วมีทางผลมีอีกวะ
เอากินเลยกินเลยไปย้ายไปย้ายไปบ่ต้องย่างน้ำไปดอกซุ่มโตก็ได้เนาะ อันเฮ็ดไว้หลายๆหม่องแน่เพราะว่ามันก็อาจสิกินน้ำกันบ่ได้ อันนี้คุกเบิดแล้วบ่
เหลืออีกเลขเข่าสองถุง
อ๋อเป็นชุดๆไป
เหลือเข่าสองถุง
เอา แดงน้อยตัวสิกินหม่องใดล่ะบัดนี้เอา แดงน้อยบ่มีหม่อง ว่างไว้หน่อยโพดพี่ ขยำมาว่างไว้นี่ให้บักแดงน้อยแน่นี่อยู่นี่ นี่แดงน้อยบ่มีกินนี่ <laughs> บอกให้พ่อบ้านเอาเขาน้ำมูนี่มาว่างไว้ยายออกมาพี่มาใส่แผ่นใหม่นี่ เพราะว่าตัวน้อยมันบ่กล้ากินน้ำมูจ้ะ
มาแดง
เออวางไว้นี่มาแดงมากิน นี่เห็นบ่นั่นมันก็มีศักดิ์ศรีของไผของมันเนาะตัวน้อยก็มูสิไปกล้าแย่งเพิ่นเด้อ โอเคครบแล้ววังนี้ กินเลยกินเลย ไปใส่เบิดวูนมือเนี่ย ตอนนี้มีหาโตจ้ะตรงนี้ เอาแดงหน่อยย่างยางน้ำกลนมาเด้อ พากันมาให้ข้าวหมาจ้า ตอนนี้พ่อบ้านก็กำลังคลุกข้าวอีกอยู่ บางหันเฮ็ดไปแล้วรอบนึง
ข้างในปลาผุนยังมีคือเก่าผุนเนาะ
หืม
ข้างในปลาผุนยังมีคือเก่าผุน
ก็สิมีอยู่ละมั้งพ่อบ้านถามว่าทางในป่ายังมีคือเก่าบ่ว่าซั่นเดี๋ยวสิพากันไปเบิ่งจ้าเรากำลังคลุกข้าวอีกรอบนึง คลุกไปแล้วถังหนึ่งมึงหนึ่งนี่ เอาแดงน้อยตัวกลับมาหยังนี่ คือบ่ไปกินอยู่บังหันโอ้ยหมอนี่ก็นำมา
มันก็มากับเก่าละเด้ มันอันไม่หรอกอันเก่า
อืมบ่มีดีก็เก่าหรอกจ้ากลับไปกินมันเก่าไปบักลาไป บักลาหรืออีหลาตัวผู้หรือตัวแม่นี่ ตัวแม่ว่าตัวนี้ ตัวแม่ อีหยังคือบ่ไปกินบังหัน ไปกินแม่ สิเอาเมียบ้านน้ำตี
อันเก่าล่ะ อันเก่าอันเก่าเก่ากันไปกินไป
อืม
เอาแถมให้ก็ได้นั่นเนาะ
เออให้นะ
อ่ะ
เออแถม <laughs> มื้อนี้ ไม่กินมาขอกินพิเศษติ
เอา
เอาพิเศษกันนะมาหอดหมองกับพิเศษพิเศษ พิเศษตูดไก่ติ <laughs> ได้พิเศษตูดไก่เด้ ไป ไปต่อพี่น้อง เดี๋ยวสิขามทางไปเขาสิขามทางไปฟังพุ่นพี่น้องเห็นบ่ ถ้าตะกี้สิมีหมาอยู่ฟังพุ่น ไป เอาตัวกันยังมาอยู่ตีแดง
หมดหมดหมดไม่
อืมแดงน้อยก็ยังยางมาอยู่เด้นั่น เอาไปยางไปน้ำกันสินะหามันแสบก็ถังแรกเบิ้ง ยางไปเบิ้งว่าหามันแสบก็กัน ส้นนี่คือบ่เห็นยังไปใส่เบิดแล้วมา
ไปเบิดเนาะ
หาหม่องว่างไว้โลด บางเที่ยเพิ่นก็ไปย่างเล่นอยู่ไกลนี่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 เอาทางหลังนี่ เอามาใส่เอาใส่กระเบื้องไว้นี่ เดี๋ยวมันก็มากิน กระซุ่มสามตัวสี่ตัวนั่นคือเก่าเล็กมาย่างน้ำมานี่แหม
มันมีตัวหนึ่งนอนอยู่นี่
เออ อุ้ยเห็ดเหีย เอากินซึบ่อิ่มติจุดนั่นน่ะ โอ้ยตัวนี้คือสิแม่นตาบ่ดีนี่ตัวขาวนี่ ตาแดงๆจ้า อ่ะกินไปกินไป หมาหมองหันหน่อยจ้า เอากลับมาเทไว้วังเก่า เอาเทไว้หันเอาหัวมุมเลยติ เอาเทไว้โหลด มื้อนี้หมาหายไปใส่เบิดบุญนี่ เอาเข่ามาหลายพร้อมเด้อมื้อนี้ ปะ กลับบ้านบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมร พาเพลินในเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ กลับบ้านก่อนจ้า
เนี่ยมีขวดน้ำไหมซื้อขวดน้ำมามาล้างมือ พอกัน